เรื่องมักกะลีผล ณ ป่าหิมพานต์อันลึกลับ มีต้นไม้วิเศษต้นหนึ่งชื่อว่าต้นมักกะลีผล แตกต่างจากต้นไม้ทั่วไป เพราะออกผลเป็นหญิงสาวงดงาม ผิวพรรณเปล่งปลั่ง กลิ่นหอมตรึงใจ เหล่าผู้แสวงบุญหรือคนเดินป่าที่หลงเข้าไปต่างหลงไหลในเสียงหัวเราะและรอยยิ้มของนางผลไม้นั้น แต่เพียงไม่นาน หากใครแตะต้องหรือพยายามพาเธอออกจากต้น ผลจะร่วงสลายกลายเป็นฝุ่นละออง ว่ากันว่ามักกะลีผลมีชีวิตเพียงเพื่อให้ผู้คนเรียนรู้ความจริงแท้ของสิ่งสวยงามที่ไม่อาจครอบครอง วันหนึ่งฤาษีตนหนึ่งเดินผ่านมา เขานั่งพิจารณาต้นไม้นั้น โดยไม่แตะต้อง เขาเพียงพนมมือแล้วกล่าวเบาๆว่า เจ้าช่างงดงามแต่มิใช่ของข้า และในคืนนั้นเองเขาฝันเห็นหญิงสาวมักกะลีผล ยิ้มให้เขาอย่างอ่อนโยน พร้อมเสียงกระซิบว่า ผู้ที่ไม่ต้องการคือผู้เดียวที่ได้รู้จักเราแท้จริง ฝากติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจช่อง Nightlong ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ